สี่เด้งกำลังรออยู่นั่นเองนะครับต้องให้เข้าใจก่อนนะว่าเนี้ยมันเป็นตู้สิบเนาะดังนั้นเนี่ยถามจริงๆเลยเนี่ยทุก ไอ ดี คนสุ่มไหมคำตอบคือใช่เนาะอันเนี้ยถ้าเป็นไปได้สุ่มได้ก็สุ่มนะครับแต่ถามผมเนี่ยสุ่มเมื่อไหร่เนาะโดยสี่เด้งมาจากไหนก่อนแล้วสุ่มเมื่อไหร่นะเดี๋ยวผมจะตอบสองข้อนี้เลยนะเนื่องจากว่าไอตัวละครใหม่เนี่ยมันน่าจะเข้าประมาณถ้าเฉลี่ยไม่พลาดก็คือสิบถึงสิบเอ็ดนี้นั่นเองนะครับมาจากไหนเนื่องจากว่า challenge เนี้ยกำลังจะหมดอีกสี่วันห้าวันนั่นแหละก็คือน่าจะตกวันที่สิบเอ็ดโดยเฉลี่ยนะครับคือวันที่เก้าไลฟ์สิบถึงสิบเอ็ดประมาณนี้มันจะเข้าพอมันเข้าเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะอยู่ในตู้อันนั้นคืออย่างแรกก่อนนะโอเคหลังจากนั้นเนี่ยสี่เด้งมาได้ยังไงก็คือว่าผมจะยกตัวอย่างภาพนะอ่าเอาเป็นตู้นี้อ่ะตู้อันนี้อันนี้ S B อันเนี้ยคือตู้อ่าซาโบไอโบนั่นแหละพอเราสุ่มไอโบเสร็จใช่ไหมที่เหลือเนี่ยเราเพชรเหลือเท่าไหร่ก่อนที่จะออกการันตีบัตรดำย้ำก่อนที่จะการันตีบัตรดำหรือสมมุติว่าคุณมีอยู่ สามพัน เพชรแล้วกันคุณสุ่มไปสักแบบห้าร้อยพันหนึ่งสมมุติเนาะโอเคเด้งแรกคือจบไปละเด้งที่สองก็คือในส่วนของตู้เนี้ยเอาก่อนเลยนะครับหลังจากนั้นอันเนี้ยเด้งที่สามเด้งที่สี่ก็คือครูสั่งแน่นอนเขาว่าไอ้ส่วนเด้งที่สี่เนี่ยลองถามใจดูว่าจะไปต่อไหมอันนี้คือในกรณี หนึ่งพัน เพชรเอ่อเรียกว่าต่ำ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรดีกว่าอ่ะต่ำ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรคุณก็ถามตัวเองดูว่าไอ้สามเด้งเนี่ยมันได้แน่ๆละแต่คุณจะเอาเด้งที่สี่ด้วยไหมก็คือครูซันอันนี้ลองถามตัวเองดูนะครับว่าเอาหรือไม่เอาถ้าเอาส่วนใหญ่ไม่รอดก็คือเติมบัตรแดงนั่นเองครับโดยบัตรแดงเนี่ยเราอาจจะต้องโดนสักใบหนึ่งเพื่อที่เอาตัวละครคูซันนะครับผมแต่ว่าอันนี้ลองไปตัดสินใจดีๆก่อนเพราะอย่างที่บอกไปแล้วว่าคูซันเนี่ยมันไม่ใช่ตัวละครที่สามารถเป็นซับได้นั่นเองนะครับถามว่าคุ้มไหมก็ลองคำนวณจากตรงนี้ดูว่าเอ้ยอย่างเงี้ยต้องเติมกี่ใบวะแต่ว่าถ้าหากเราใช้สัก สามพัน เพชรแล้วเนี่ยโดยตามปกติจะโดนแค่ใบเดียวเพราะว่าก่อนที่ตู้มันจะออกย้ำนะอ่าคุณเห็นป่ะเวลาอีกยี่สิบวันเลยอ่ะมันอีกนานเลยนะมันอีกนานมากเลยสมมุติว่าถ้าคุณออกสักพันเพชรเนาะส่วนเพชรที่เหลือเนี่ยคุณก็ไม่ต้องไปเปิดตู้ซาโบะแล้วนะคุณมาเปิดตู้นี้เลยคุณอาจจะการันตีสี่เด้งเลยทันทีถ้าต่ำพันนะครับย้ำถ้าใครสุ่มแบบต่ำพันห้าร้อยประมาณเนี้ยผมว่าสี่เด้งได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องเติมบัตรเลยสักใบนะครับแต่ถ้าหากแบบสมมติเนาะโหแม่งโดนสัก สองพัน อะไรเงี้ยสอง สองพันห้าร้อยอย่างเงี้ยแล้วแบบไอโบมันเพิ่งออกในตอนที่ สองพันห้าร้อย เอออันนั้นน่ะคุณอาจจะต้องโดนบัตรแดงสักใบแต่ว่าถ้าต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ผมเชื่อว่าไม่โดนเพราะว่าไอ้เพชรที่เหลือเนี่ยเราไปการันตีในส่วนของตัวละครเอ่อคุซันได้อยู่แล้วเพราะว่าตัวมันไหนแค่ หนึ่งพันแปดร้อย เออ สองพันแปดร้อย ครับเท่านั้นเองนะครับทีนี้เราเสียไปพันหนึ่งอ่ะยังไงมันก็น่าจะเหลือพอที่จะไปสุ่มอยู่ดีแต่อย่างน้อยๆเนี่ยบัตรแดงถ้าโดนก็คือโดนใบเดียวที่เหลือมันได้ อี เอ็กซ์ สองตัวนะครับแล้วก็ในส่วนของตู้โคอาล่าหนึ่งแล้วก็ตู้สิบอีกหนึ่งนั่นเองนะครับคลิปนี้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะส่วนเอ่ออันเนี้ยยังไงก็ต้องสุ่มทุก ไอ ดี เนาะอันนี้คือถ้าให้แนะนำอะนะไม่ว่า ไอ ดี ของคุณเป้าหมายอยู่ไหนเช่นสมมติว่า Overboost หนึ่งร้อย อย่าง ไอ ดี ของของผมเนี่ย ถามว่าตู้สิบรอบที่แล้วอ่ะผมจบไปแล้ว แต่ส่วนตัวผมเชื่อโดยลึกๆเลยว่าหาก overboost หนึ่งร้อยก็จริง เนื่องจากหลังจากนั้นเนี่ยมันจะว่าง ยังไงผมก็มีความเชื่ออย่างสุดใจว่าคุณน่ะก็ต้องสมมุตินะแต้มสองกับสามดาวคุณแลกเสร็จแล้วอ่ะคุณลองนึกสภาพอ่ะว่าแต้ม battle ตรงนี้มันเหลือ ให้ตายผมก็คิดว่าคุณจะต้องเอาไปแลกต่อ ยังไงก็แลกต่อครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยอาจจะเป็นตัวนี้ไหมเห็นนะมาแล้วหรืออาจจะเป็นเฮ้ยเฮมโปตัวใหม่ไหมหรืออาจจะเป็น X Deck หรืออาจจะยัดลูฟี่ตัวเก่าที่แบบสองดาวให้แม่งสามดาวเห็นปะยังไงผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆจะต้องเอาไปใช้อยู่ดี ผมเลยมองว่าไม่ว่ามันจะ ไอ ดี ที่ overboost หนึ่งร้อยแล้ว หรือยังไม่ถึงหรืออะไรเงี้ยสุดท้ายอ่ะโคล่ามันก็ยังเป็นจุดที่เพื่อนๆจะต้องเอาไปใช้กันอยู่ดีครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้ขั้นต่ำก็แลกเงินเอามาใช้ก็ได้อยู่ดี เห็นไหมซึ่งประโยชน์อ่ะมันเยอะเยอะแบบเยอะมากๆด้วยนะ ส่วนที่เหลือก็ลองชั่งใจดูแล้วกัน แต่ถามผมเนี่ยควรสุ่มทุก ไอ ดี เนาะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไหนก็ตาม full แล้วก็ยิ่ง full ไอ ดี ใหม่ก็ยิ่งโตนะครับ ส่วน ไอ ดี แบบกลางๆ คุณก็จะได้โคล่าเพื่อไปอัพนั่นแหละครับ ที่เหลือยังไงก็มีแต่ดีนั่นเองนะ